สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวด ช่างทำห้องน้ำเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะสร้างเพื่อให้ ต่องวดเนาะค่ะให้สี่เจ็ดหกนะคะก็มาสี่หกเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่า มาโค้งสุดท้ายเพิ่นให้สองสองกับห้าห้าเนาะค่ะคุณผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามกันใหม่เนาะค่ะว่าสร้างเพิ่นจะฝันละยังเพิ่นฝันดีบ่หรือว่าจังใดเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
เอาไปหาสร้างแล้วกันไปคุณมาครับ เอาไปไป
ไปคุณเหรอครับ
ครับผมครับ
เอาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตามสร้างเพิ่นไปนะคะ
นั่งเลยแหละ
ครับนั่งนี่เลยครับ มันจัง
กราบนมัสการครับผู้บา
มันจังแม่น
ผู้บานอนพักผ่อนอยู่เลยครับผม
มึงลูกหลาน
อ่ะสวัสดีครับสร้าง
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเอามีน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับบ่าวเฒ่าไอ้สร้างเพิ่นพ่อได้
โอ้ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวนะครับเนาะ โอ้คันได้ตัดเลนของสร้างเพิ่นนี่ครับ สี่หกแล้วสร้างเนาะ
ครับ
เซ่ล่ะไอ้งวดที่แล้วนี่พี่น้อง นะครับสี่เจ็ดหก นี่ครับสี่เจ็ดหกนะครับผม สี่เจ็ดหก ผมว่าเห็นบ่สร้าง ชุดแรกของสร้างถ้าให้สร้างให้ไว้ที่แรกนี่เข้าแล้ว
ผีมาตัวเนาะมาหาหารถเนาะ
อ่า อ่า
ค่ะ
โอ
ตัว้ผมสองเทื่อเหมือนเด้
อ่า
มาอีกสี่หาอีก
อืม
อ่า
มาเว่าอยู่นี่ผมไล่หนีเนาะเมื่อคืนผมบ่ได้นอน
อ่า ครับผมอืม
มื้อนั้น
อืม
ไล่กันมาเลย
ไล่กันมาเลย
ครับ
อืม
แล้วเป็นจั่งใดฝันไปค่ะบัดนี้
ผมฝันแล้วครับ
อืม
ผมฝันคืนวันที่สิบหกนั่นผมหลงทาง
ครับ
ผมหลงทางผมกลับบ้านบ่ถูก
อืม
ผมก็ไปแต่น้ำป่า
ครับ
หลงทางไปถามเขาเขาก็บ่ฮู้จัก
อืม
ผมไปเห็นทางงามงามทางหนึ่งผมไป
ครับ
ไปเห็นศาลาคือศาลานี่แหละ
คือศาลาอยู่วัดนี่บ่
ครับแต่ว่ามีน้ำสองเส้นแยกอยู่สูงแห้งมันจะแยกเป็นจังซี่ครับ
ครับ ครับ
แม่น้ำตัวนี้มันเป็นสะพานแยกเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นน้ำไหล ไปซ้ายกับขวามาพี
ครับ
วันนี้ผมก็ไปถามเขาเขาจูงหมากับเสือกับลิงมาผมเลยย้าน เขาก็เลยถามผมว่า
ครับ
โอ้ยผมเลยถามเขาว่า ผมสิไปบ้านผมไปบ่ถือกผมว่า
ครับ
ผมหลงทาง
อืม
โอ้จำเจ้าได้แล้วเราว่า
อืม
คนที่เคยให้เลขนี่บอกเพิ่นว่าเขาก็บอกเลขผมอยู่ศูนย์อยู่ทีแรก
ครับ อืม
มันศูนย์หกเจ็ดแต่ว่าผมก็บ่มั่นใจเพราะว่าผมเห็นบ่ชัด
ครับ อืม
เลขตัวนี้ผมเห็นบ่ชัด
ครับ
แต่ว่าคืนสองเมื่อวานผมฝัน
อืม
มาฝันใหม่ ผมไปอธิษฐานอยู่บ้านว่าคันให้ผมเห็นก็ให้ผมเห็นชัดๆแหน่
ครับ
ผมก็มาเห็นรถปีนทอง
อืม
หงายท้องปังลางผมเห็นหกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
ครับ
โอ
ก็ว่าไปซอยลัดเด้อก็ว่า
้ ครับ
เขาจูงมือผมไปซอยลัดซอยไสล่ะครับซอยหกสิบสองมันจะใกล้กว่ากันแล้วว่ะ
ครับ
อืม
อืม
ผมก็เลยตื่นผมก็เลยจดไว้เลยผมเลยตื่น
บ่แม่น บ่แม่นให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวบ่สร้าง
จักแล้วครับเพราะว่าแม่น้ำมันก็แยกเป็นสองข้าง
อืม อืม ครับ อืม อืม
ผมเลยเห็นแบบนี้ที่แรกผมเห็นบ่ชัดเนาะ
ครับ อืม
ผมก็อธิษฐานเบิ่งให้ผมเห็น
ฝันขึ้นแรกเห็นบ่ชัด
ครับ
อืม บาดมาฝันเมื่อคืนนี่
ก็
อืม
อธิษฐานเบิ่งให้ผมเห็นชัดๆแหน่ผมเห็นบ่ชัด
แต่ว่าก็ตัวเก่าเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
มันก็เป็นตัวเก่า
อืม
อืม
ที่แรกเห็นเป็นตัวใดสร้างขึ้นแรกที่ฝัน
คือที่เห็นศูนย์หกเจ็ดหรือหยังนี่แหละผมคือสองเลยผมเห็นบ่ชัด
ครับ
ผมก็เลย เบิ่งไหมผมอธิษฐานอยู่เรือนกับพระเบิ่งไหม
ครับ
ค่ะ
ให้ผมเห็นไหมแหน่ผมเห็นชัดๆแหน่คันสิให้ผมก็ได้
ครับ อืม
ผมก็นอน
อืม
แจ้งแล้วล่ะ
อืม
ที่แจ้งเลย แจ้งปุ๊บผมก็ตื่นโลดผมฝันแล้วผมจดไว้ผมบอกเมียผมผมก็ตื่นเลย
ครับ อืม
แต่ก็แปลกนะผมบ่เคยฝันเห็นแต่เลขแบบนี้จักเทื่อ
อืม ครับ
แต่เกิดก็ได้ผมฝันไปทั่วทีปทั่วเดียนอยู่แต่บ่เคยเห็นเลข
อืม อืม
แต่ผมมาอยู่วัดนี่ผมเห็นแต่แปลกๆมาเห็นเป็นโตเป็นโตอยู่ตลอด
อืม แต่ว่าถือว่าแม่นนี่สร้าง
อืม
ตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์สองอ่ะที่มาหาสร้างเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่ได้คุยกับสร้างที่ว่าฝันน่ะท่านผู้ชมสร้างเพิ่นก็บอกเลย อืมฝันเห็นอยู่ แต่ว่างวดงวดที่เพิ่นบอก
ครับ
แปดหนึ่งสองน่ะบ่ได้ถามสร้างเนาะงวดนั้นบ่ฮู้
ครับ ผมอยากอายผมอยากออกผมอยากอาย <laughs>
อ่า บาดพอพอแต่เพิ่นได้แปดหนึ่งสองมางวดหลังท่านผู้ชมก็เลยมาสัมภาษณ์สร้าง สร้างเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้บอกแต่ว่าถ้ามักมักคือเก้าศูนย์สองมาสร้างบอกบ่นั้นเนาะ
ครับ
ก็มาศูนย์สองตรงๆหลังงวดที่แล้วเนี่ย สร้างว่าฝันละมักตัวนี้ สี่เจ็ดหกนี่ที่มาที่แรกที่พี่น้อง ตัดเอานะครับ
ครับ
ตัดเอา นี่อยู่ในนี่แหละสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดสี่สี่หกนี่ครับผม แล้วมามือถวายของน้ำสร้างเพิ่นเลยว่า มักตัวนี้ฮ่าฮ่า มาเป็นสี่สี่ อยู่รถเด้อสั่นสร้างก็บอกอยู่บ่าวเฒ่าอีนี่บ่มันอยู่รถบ่าวเฒ่าว่าสร้างว่า
อยู่รถ อยู่รถผมว่าคนใจบุญเนาะ
หาหาอยู่รถมันรถ เออ อืมแม่น งวดนี้เอาท่านผู้ชมเขียนให้เลย นะครับผม ครับ
เห็นหกศูนย์เจ็ด
ครับผม
อืมค่ะ
อืม
แล้วเขาพาผมจูงผมเข้าซอยทางลัดหกสิบสองว่าซั่นผมเลยตื่น
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ตื่นแล้วก็แจ้งพอดีเลยแม่นบ่ค่ะ
แจ้งเลยครับผมตื่นขึ้นมันแจ้ง
อืม
ผมสิฝันแจ้ง
ฝันค่อนสิแจ้ง
ครับ
จาก
แจ้ง
ค่ะ
ช่างทำห้องน้ำวัดป่านะพี่น้องเนาะ
ตลอด
หนึ่งพฤศจิกาหกหก หกศูนย์เจ็ดเป็นบ่ครับ
ครับ
แล้วก็ทางแยกกันก่อนเพิ่นว่า
ทางแยกซอยหกสิบสองครับ
ทางแยกหกสิบสอง
ทางลัด
เป็นทางลัด
อ่า
เพราะว่า
อันนี้ตัดเอาคือเก่าได้อพี่น้องบ่ซ้อยให้
ครับ
<coughs> เนาะสร้างเนาะ
ครับ
ผู้ใดจะมักหกเจ็ดหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเท่านั้น นี่ครับ นี่หกสองแค่นี้
กันไว้ก่อนครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายจัง
จังหาฝันยำ
ครับ
นี่ เห็นบ่ท่านผู้ชม
หาที่เกณฑ์ให้ฝันย่ำ
ค่ะ <chuckles>
ที่แรกนี่บ่าวเฒ่าก็บ่ได้ซ้อยให้นี่ครับเพิ่นบอกมาจังไดก็จังสั่น
ครับ
ตัดเอาตัวเนาะครับ นี่ตัดเอา คืองวดนี้ก็ตัดเอา นี่นะครับผม อืมหกศูนย์เจ็ดโอ้เลขงาม เลขงาม มีหกมีเจ็ดอีกแล้ว
แต่ผมก็เห็นแต่ตัวนี้เลย
อืม หกศูนย์เจ็ดนี่บ่
หกเจ็ดที่แรกผมก็เห็นแต่ตัวนี้เลย
ครับ
ผมบ่หนีจากตัวนี้จักเทื่อ
อืม
อืมค่ะ
จักมันเป็นจั่งใดครูบาตั้งแต่ผมมานอนวัดพุ่นนี่
อืม อืม
ครับ ผมว่าเอ๊ะมันมันสิออกงวดนี้บ่ผมว่า
พูดถึงแต่สร้างมาอยู่สามงวดเลยเนาะ
ครับ
ตั้งแต่งวดที่สร้างได้
ครับ
แปดแปดสองหนึ่งมันบอก
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองท่านผู้ชม แล้วก็มาศูนย์สองแล้วก็งวดที่แล้วสี่หกก็ถือว่าสามงวดแล้ว แต่ว่าบ่าวเฒ่าได้สัมผัสสร้างเพิ่นอีกสองงวด เพราะว่าได้ยินว่างวดที่มันแปดแปดหนึ่งสองน่ะ ของเพิ่นฝันได้นะครับแล้วงวดถัดมา
ครูบาเราตีให้คักแท้ว่าพากันเอา
อ่า ครับผม อืม เอาหางวดนี้ได้โชคด้วยพี่น้องเด้อนะครับหาได้โชคบ่หลายตัวดอกท่านผู้ชม
ครับ
นะครับผมหาผู้ใดอยากมีหาได้โชคงวดนี้นะครับเนาะจังว่า
ครับ
นะครับผมเพราะว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นได้ตัดเอาบ่บุนี่
เขาบ่มักครับผมย้ำพี่น้องสี่หกคักเลยสี่หกสี่เจ็ดผมย้ำในกรุงเทพผมก็ย้ำให้ได้สองโตเลย
<laughs> อ่า อืม ย้ำเห็นบ่อ
อืมค่ะ
ผมตัดให้เลย
ืม
เขาเจ้าได้นำหลายบ่ค่ะ
ก็ บ่พี่น้องบ่มีคนเอาเลย โ
โอ้
<laughs>
ทรมาผมให้เอา
เพิ่นบ่เอานำ
เออ
เจ้าบ่มีดวงดอก
อืม ถ้า
ผมย้ำให้เลยครับ ผมตัดให้เลย
ถ้างวดนี้
ค่ะ
สี่หกสี่เจ็ดผมตัด
ถ้าตัด ถ้างวดนี้ถ้าตัดตัวใดสั่ง
คันผมตัดผมตัดหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์ครับ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์เนอะสร้างมาท่านผู้ชมหกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็หกสองแค่นั้น
แล้วก็หกสองนี่แหละ ครับ
เอาซ้ำนี่ละบ่ซ้อยให้เพิ่นว่าถ้าถ้าตัดเอาคือหกศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับ
นะครับหาได้โชคนำสร้างเพิ่นพี่น้องนะครับเนาะ
ซอยเอา
อ่าหาผู้ใด
ซอยไป
อ่าอยากมีน้ำใจให้สร้างเพิ่นนะครับก็จังติดต่อมา หรือถ้ารอรอบนี้
ครับ
ก่อนก็ได้นะสร้าง
ครับครับโค้งสุดท้ายก่อนครับ
<laughs> โค้งสุดท้ายนะสร้าง
ครับครับ
เอาแม่นๆท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็จะ หาซื้อติดไว้ให้กันล่ะของสร้างนี่พี่น้องเพราะแม่นไหมเออ
เผลอบ่ได้แล้ว
เพื่อบ่ได้หาเบาเท่าหมานเองหมานแกจะได้ให้สร้างเพิ่นได้ใส่นำ <laughs> ซื้อเองไว้เลย
รถ รถ ห้าห้าเนาะ <laughs>
อ่า นะครับท่านผู้ชม
อืม
เออเพราะว่าเพิ่นว่าสร้างขันฟันได้เพิ่นจะบ่ซื้อเด้อพี่น้องเด้อสร้างเพิ่นจะบ่ซื้อเพิ่นว่าถ้าบอกแล้วจังจะแม่นอืมแม่นบ่สร้าง
ครับ
อืมเอานะครับผมหาได้โชคนำสร้างเพิ่นหาผู้ใดอยากซอยสร้างเพิ่นก็ติดต่อมาก็ได้นะครับหรือถ้ารอให้หมานงวดนี้ก่อนหรือท่านได้หมานก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่เราพี่น้องเนาะหาโชคหาหมานนำสร้างเพิ่นงวดนี้อีกนะครับผมอืมโอ้เลขงามนี่หกศูนย์เจ็ดนี่สร้างเพิ่นว่าผู้มักหกศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ตัดเอาแค่นี้ครับหกสอง
ครับ
ครับบ่าวเฒ่าจะหาลอตเตอรี่ไว้อยู่นี่หกศูนย์เจ็ดนี่ของสร้างเพิ่นสั่งไว้เลยเนี่ยอืมนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเนาะเอาขอบคุณสร้างรอนะสร้างเนาะ
ครับ ครับครับ
อ่า
รอมื้อวันพระก่อนครับ โค้งสุดท้าย
อ่าโค้งสุดท้าย
ค่ะ
คันมันบ่ไปไสก็สิอยู่หม้องนี้ล่ะ
อ่า โอ้ถ้าเข้างวดนี้อีกย่านนี้นี่อยู่พี่น้องสร้างนี่ก็ได้
ค่ะ
<laughs> เอา
เพิ่นเพิ่นสิมานอนวัดอีกอยู่มันท่านออก
อ่า เอาขอบคุณครับสร้างขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ